TeenTime
ในเรื่องของการยกเลิกครูเวรนะคะคุณผู้ฟังก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดเลยที่เป็นการประชุมครม.สัญจรนะคะที่จังหวัดระนองก็มีมติยกเลิกครูเวรครูเวรเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ครม.มีมติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะกำหนดให้สถานที่ราชการทุกแห่งค่ะต้องจัดให้มีเวรรักษาการเพื่อดูแลและป้องกันความเสียหายอันจะบังเกิดแก่สถานที่ราชการนะคะในส่วนของสถานศึกษาก็เลยมีครูเวรอยู่เวรในส่วนของครูเวรกลางวันแล้วก็ครูเวรกลางคืนทีนี้ปรากฏว่าก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมามีคุณครูที่จังหวัดเชียงรายท่านหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายนะคะในขณะที่กำลังอยู่เวรพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยท่านก็ได้สอบถามอาการด้วยตัวท่านเองด้วยความเป็นห่วงนะคะแต่คุณครูก็อาการดีขึ้นแล้วตามลำดับค่ะขวัญกำลังใจดีทีนี้จากการประชุมครม.ล่าสุดนะคะก็ได้มีมติยกเลิกครูเวรค่ะก่อนหน้านี้ค่ะทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะโดยสพฐ.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดทำคำขอต่อครม.ไปเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาเพื่อที่จะขอคืนอัตรานักการภารโรงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งจากที่ประชุมครม.ล่าสุดนะคะก็ให้สพฐ.เนี่ยกลับมาดูข้อมูลตามจริงว่าอัตราที่ต้องการขอคืนนั้นตามจริงที่ขาดแคลนอยู่จริงนั้นมีเท่าไหร่แล้วทำข้อมูลนี้กลับขึ้นไปให้ครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้าต่อไปนะคะจากที่ขอไปเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะคะเดี๋ยวรอข้อมูลในช่วงสัปดาห์หน้ากันนะคะหลังจากนั้นค่ะก็มีการสอบถามไปถึงเรื่องของงบประมาณที่จะใช้ในการคืน อัตราของนักการภารโรงก็อยู่ที่ราวๆห้าร้อยกว่าล้านบาทนะคะส่วนพันตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่ามีผู้สอบถามไปว่าแล้วอย่างเงี้ยเรื่องของการติดกล้องวงจรปิดเนี่ยจำเป็นไหมนะคะสำคัญหรือเปล่าท่านก็บอกว่าจริงๆมันก็ช่วยได้มากเหมือนกันกล้องวงจรปิดแต่เนื่องจากว่าหลายโรงเรียนค่ะอยู่ห่างไกลอยู่ห่างไกลสัญญาณไฟฟ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นเพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดไม่ได้สำคัญกับทุกโรงเรียนนะคะอย่างไรก็ตามก็ยังคงมีการขอความร่วมมือไปที่กระทรวงมหาดไทยให้มีการดูแลความปลอดภัยแล้วก็รักษาความปลอดภัยโดยภาพรวมในแต่ละชุมชนไปด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยที่พี่น้องประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเราจะช่วยกันสอดส่องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะก็โดยสรุปนะตอนนี้ครม.อนุมัติแล้วนะคะคุณครูไม่ต้องเข้าเวรแล้วยกเลิกครูเวรแต่อย่างไรก็ตามนะนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านก็ย้ำว่าเมื่อคุณครูไม่มีภารกิจในการอยู่เวรนี้แล้วก็ขอให้อย่าละเลยการจัดระเบียบดูแลเรื่องของการเรียนการสอนของนักเรียนให้มีคุณภาพด้วยค่ะ
TeenTime